Mr.Zombie ซอมบี้พลังไซตามะ ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้า
คำเตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่านผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมทั้งหลายทั่วโลก ตอนนี้จากข้อมูลที่ไม่เป็นทางการ ดูเหมือนว่าเมืองหลายแห่งบนโลกใบนี้ได้ถูกทำลายไปแล้ว ผู้คนหลายสิบร้อยล้านคนได้สูญหายไปแล้วเช่นกัน ทั่วทั้งโลกได้เกิดความวุ่นวายเป็นอย่างมาก เหตุการณ์ปล้นสะดมและความรุนแรงเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกใบนี้ กฎระเบียบต่างๆของโลกมนุษย์ ระเบียบทางสังคมกำลังจะล่มสลายหายไป เอามาให้ฉันนะโว้ยไม่ให้ไม่ให้จะมาแย่งของฉันทำไมกัน ทุกคนโปรดอยู่ในความเรียบร้อย อย่าขยับ อย่าสร้างความวุ่นวายเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นโดนยิงนะ โถ่ยโลกกำลังจะถูกทำลายแล้วนะโว้ย จะไปสนอะไรกันอีก ฉันไม่สนหรอกโว้ย พวกเราไม่ต้องการกฎระเบียบ พวกเราต้องการชีวิตที่อิสระ พวกเราต้องการชีวิตรอด ณ ช่วงเวลานี้ โลกกำลังจมอยู่ความโกลาหล ความสับสนวุ่นวายที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน เอาล่ะทุกคน อย่าเพิ่งท้อถอย อย่าเพิ่งหมดหวัง พวกเรายังคงมีความหวังอยู่ ทั้งประเทศ เอ และประเทศ บี พวกเรานั้นมีแม่ทัพและนายพลที่แข็งแกร่งมากมาย พวกเรายังสามารถเอาชนะเขาได้อย่างแน่นอน ใช่แล้ว ท่านพูดถูกต้องแล้ว พวกเราไม่ควรหมดหวัง พวกเราสู้สู้ฆ่ามันซะฆ่ามันซะ ในขณะที่มนุษย์มากมายหวาดกลัวและแตกตื่น แต่ก็ยังมีมนุษย์บางคนที่ไม่คิดจะยอมแพ้ ตรงนี้ตรงนี้ ลงจอดตรงนี้ เป็นยังไงบ้าง ท่านผู้เชี่ยวชาญ ในที่สุดพวกท่านก็มาถึงแล้ว พวกคุณเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในการแข่งขันประชุมแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับ และผู้บัญชาการของพวกคุณอยู่ที่ไหน เขามาไม่ได้ ผู้บัญชาการงั้นเหรอ ฉันรุนแรงเกินไปนิดหน่อย อ๋ออ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ อธิบายสถานการณ์ทุกอย่างตอนนี้ให้ฉันฟังหน่อยสิ ข้างหน้านั่นคือเมืองจี เป็นเมืองของประเทศของพวกเรา และเขาก็ได้สังหารคนทั้งเมืองไปหมดแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำลายมนุษยชาติทุกคนที่เหลือบนโลกใบนี้ พวกเราได้ส่งเจ้าหน้าที่และทหารระดับสูงจำนวนมากมายหลายพันคนไปขัดขวางเขา ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ ให้พวกเราเข้าไปข้างใน เอ๋ เดี๋ยวก่อนนะ คุณนั้นเป็นเพียงแค่กัปตันเท่านั้น ถ้าหากว่าปล่อยให้คุณเข้าไป นั่นเท่ากับว่าคุณจะต้องตายแน่ๆเลยนะครับ คุณควรจะรอให้ผู้บังคับบัญชาของคุณมาถึงก่อนดีกว่า จะเสียเวลาคุยไปเพื่ออะไรกัน อาจารย์ พวกเราจะเข้าไปพร้อมกับพวกเขาด้วย และและพวกคุณเป็นใครกันอีกล่ะเนี่ย พวกเราเป็นกองเรือที่สองของประเทศ เอ พวกเรามาที่นี่เพราะว่าพวกเราอยู่ใกล้ๆพอดี <laughs> เยี่ยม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 มากๆ พวกคุณก็คือเหล่าประธานจากประเทศ เอ ที่มีระดับเดียวกับนายพลเรือเอกของพวกเราสินะ เอาละทุกคน เปิดทางให้พวกเขาเข้าไปได้ แล้วนี่ไปไงมาไง ทำไมเธอถึงมาลงเอยอยู่ที่นี่ได้ ฉันก็แค่ผ่านมาเฉยๆ ทำไมล่ะ ฉันเข้ามาไม่ได้งั้นเหรอ ฉันกำลังอยากจะถามเธออยู่เหมือนกัน ว่าทำไมหัวหน้าของเธอถึงได้กลายเป็นบ้าแบบนี้ เรื่องนั้น พวกเธอเป็นคนรู้จักกันอย่างนั้นเหรอ ก็แค่ พวกเราเคยต่อสู้กันมาก่อนนิดหน่อย เอ๊ะ และทำไมกลุ่มนักข่าวพวกนี้ถึงเข้ามาด้วยกันล่ะ แน่นอนว่ามีคนแข็งแกร่งระดับนายพลและระดับประธานที่แข็งแกร่งมากมายถึงขนาดนี้ พวกเราไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรแล้วล่ะ แล้วก่อนหน้านี้พวกคุณได้ส่งคนเข้าไปแล้วกี่คนกันล่ะ นายพลระดับสูงหลายสิบคน แล้วก็มีระดับพลโทอีกกว่าหลายร้อยคน ไม่สิ ต้องบอกว่าเกือบพันคนเลยล่ะ ด้วยผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งมากมายถึงขนาดนี้ พวกเราจะต้องสามารถเอาชนะไอ้เจ้าคนบ้าเสียสตินั่นได้แน่ๆ นายพลระดับสูงหลายสิบคน และก็ยังมีพลโทอีกกว่าหลายร้อยคนใช่ไหม ปรากฏว่าประเทศบีเป็นประเทศที่มีกองกำลังขนาดใหญ่จริงๆนั่นเนี่ย นั่นนั่นนั่น พวกเธอหยุดพูดกันก่อน ดูนั่นสิ นั่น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 มัน อาจารย์ โอ้พระเจ้า โอ้สวรรค์ โอ้นรก โอ้ตะจอมมัน โอ้ เอ๊ะ เอ๊ะ นายพลของประเทศบี ทุกคนที่มียศต่ำกว่านายพลให้รีบถอนตัวจากการต่อสู้ครั้งนี้ซะ ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง นี่มัน ประเทศบีเป็นประเทศที่มีบุคลากรระดับสูงมากมายขนาดนี้เลยงั้นเหรอ หมายเลขหนึ่งได้สั่งเอาไว้ว่าคนที่มีตำแหน่งระดับต่ำกว่านายพลให้รีบถอนตัวจากการต่อสู้ครั้งนี้ แม้กระทั่งคนจากประเทศเอพวกคุณก็ต้องถอนตัวออกไปด้วย อย่าได้ก่อปัญหาที่นี่อีกเลยนะ